สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจกันอยู่ค่ะ ก็คือเรื่องที่ชายแดนหลังจากที่การหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมันสิ้นสุดลงไป คือแม้ว่าเสียงปืนจะเงียบไปนะคะ แต่ดูเหมือนว่า อืม สถานการณ์มันไม่ได้นิ่งอย่างที่คิดเลยค่ะ และเพื่อการวิเคราะห์ที่รอบด้านที่สุดวันนี้ เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศมาอยู่กับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมชายครับ ก็เอ่อยินดีมากครับที่จะได้มาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆแบบนี้ครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จุดเริ่มต้นก็คือข้อตกลงหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่เพิ่งหมดไป ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผิน มันก็ดูเหมือนจะดีนะคะ เสียงปืนเงียบลงจริงๆ
ครับ
แต่พอได้ดูข้อมูลเชิงลึกแล้ว กลับรู้สึกว่าคำว่าสงบเนี่ย อาจจะไม่ใช่คำที่ถูกต้องเท่าไหร่นัก
ผมเห็นด้วยเลยครับ คือคำว่าหยุดยิงแต่ไม่หยุดนิ่ง ที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย ผมว่ามันอาจจะยังเบาไปด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ชั้นดีเลย ที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแบบเต็มที่มากครับ
เหมือนเป็น
โอกาสทองในการเสริมกำลังอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การพักหายใจ แต่เป็นการใช้ทุกวินาทีของความสงบ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดในข้อมูลชิ้นแรกกันเลยดีกว่า เป็นคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมที่ได้รับมา สิ่งแรกที่ดูแล้วรู้สึกแปลกๆเลยก็คือ คนที่เป็นครูฝึกนะคะ
ครับ
ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่เลยนะคะ
จุดนี้แหลมคมมากครับ นั่นคือข้อสังเกตแรกที่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
จากลักษณะทางกายภาพที่เห็นในคลิปนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าครูฝึกเหล่านั้นเป็นชาวตะวันตก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยน่าจับตามาก การจ้างทหารรับจ้างต่างชาติเข้ามาฝึก มันไม่ใช่แค่เรื่องการยกระดับทักษะการรบธรรมดาธรรมดา
อืม
แต่มันคือการนำเข้าเอ่อแนวคิดหรือหลักนิยมในการรบแบบใหม่เข้ามาเลย เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่จะเก่งขึ้น แต่ต้องการจะเปลี่ยนวิธีการรบของตัวเองไปเลยครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันส่งผลต่อตัวทหารยังไงบ้างคะ เพราะในคลิปเห็นอีกอย่างที่แปลกตามากคือ อาวุธที่ใช้ค่ะ มันไม่ใช่ปืน เอ เค หรือปืนอากาที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นที่ สอง ที่เชื่อมโยงกันพอดีเลย ในคลิปเราจะเห็นทหารกำลังฝึกกับปืน M สิบหก ซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของฝั่งตะวันตก
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ การเปลี่ยนอาวุธประจำกายของกองทัพเนี่ยไม่ใช่แค่ไปตลาดและซื้อปืนใหม่มาใช้ แต่มันคือการยกเครื่องระบบส่งกำลังบำรุงทั้งหมดเลย ทั้งกระสุน ชิ้นส่วนอะไหล่ การซ่อมบำรุง
โอ้โห
ครับ มันเป็นฝันร้ายด้านโลจิสติกเลยก็ว่าได้
แสดงว่าต้องมีการวางแผนมาอย่างดี แล้วก็ น่าจะมีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแน่นอน
เป็นไปได้สูงมากครับ การเปลี่ยนมาใช้ M16 บ่งชี้ว่าเขาน่าจะมีสายสัมพันธ์ใหม่กับชาติหรือกลุ่มอำนาจที่ใช้ยุทโธปกรณ์แบบตะวันตก
ค่ะ
และที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือในคลิปเราจะเห็นการฝึกใช้ปืนพกสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตรด้วย
อ๋อ ปืนพกสั้น
ครับ ซึ่งปกติแล้วทหารระดับพลทหารของฝ่ายนั้นเนี่ยเขาจะไม่พกปืนสั้นกันเลย การฝึกแบบนี้แสดงว่าเอ่อเขากำลังถูกฝึกให้ทำการรบในรูปแบบที่ต่างออกไป อาจจะเป็นการรบในระยะประชิด หรือภารกิจพิเศษที่ต้องการความคล่องตัวสูงครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการยกระดับกองทัพครั้งใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่การฝึกทั่วไป แล้วในคลิปยังมีอีกอย่างที่เห็นแวบๆค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ดูเหมือนนาฬิกาจับเวลา มันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อ อุปกรณ์ชิ้นนั้นเรียกว่า Shooter Timer ครับ
Shooter Timer
ครับ การมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ในการฝึก ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับ ที่ยืนยันว่านี่คือการฝึกแบบตะวันตกเต็มรูปแบบ
แล้วมันทำงานยังไงคะ
คืออุปกรณ์นี้จะส่งเสียงดังเมื่อเริ่มจับเวลา แล้วก็จะบันทึกเวลาไปจนถึงเสียงปืนนัดสุดท้าย มันไม่ได้วัดแค่ว่ายิงโดนเป้าหรือไม่ แต่วัดว่ายิงโดนเป้าได้เร็วแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นทั้งความเร็วและความแม่นยำ
ถูกต้องครับ
ซึ่งต่างจากแบบเดิมๆที่อาจจะเน้นยิงจากที่กำบังใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือการฝึกเพื่อแก้ไขจุดอ่อนที่เขาแสดงให้เห็นในความขัดแย้งครั้งก่อนอย่างชัดเจน ครั้งนั้นเราเห็นว่ากองกำลังของเขามีความกล้าหาญแต่ว่าเอ่อเคลื่อนที่ช้า ขาดความแม่นยำ การฝึกแบบนี้ทั้งการจับเวลา การเคลื่อนที่ไปยิงไป ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อสร้างทหารที่มีประสิทธิภาพในการรุกคืบที่อันตรายมากขึ้นครับ
อืม
พวกเขาไม่ได้กำลังฝึกเพื่อจะรบในสงครามครั้งที่แล้วอีกต่อไป แต่กำลังฝึกเพื่อเอาชนะในสงครามครั้งใหม่ที่อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นการเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดี นั้นเราลองเปลี่ยนมาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งกันบ้างนะคะ เป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุง ภาพที่สะดุดตามากคือภาพที่ใช้รถอีแท็กนะคะ ขนกล่องไม้ขนาดใหญ่ดูหนักมากจนรถแทบไปไม่ไหว
ครับ
มันดูเป็นวิธีที่เอ่อบ้านๆมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่
มันเป็นภาพที่ดูขัดแย้งกันอย่างที่คุณผู้หญิงว่าเลยครับ
ค่ะ
การใช้รถอีแท็กที่ดูธรรมดาแบบนั้น จริงๆ แล้วมันคือยุทธวิธีการพรางตัวชั้นยอดเลย ถ้าใช้รถบรรทุกทหารขนาดใหญ่ มันก็จะกลายเป็นเป้าสายตาไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นการยืนยันว่ามีการเสริมกำลัง
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นรถอีแท็กใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าในกล่องไม้นั่นอาจจะเป็นอาวุธล็อตใหม่ หรือเครื่องกระสุนจำนวนมหาศาล มันคือความพยายามที่จะเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์สำคัญสำคัญเข้าไปในพื้นที่โดยให้ถูกตรวจจับได้ยากที่สุดครับ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับอีกประเด็นที่เรียกว่ายุทธวิธีดาวกระจายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ที่เปลี่ยนจากการเคลื่อนพลเป็นขบวนใหญ่ ๆ มาใช้รถกระบะแทน
แนวคิดเดียวกันเลยครับ คือการทำให้กิจการทางทหารดูเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน รถกระบะวิ่งกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว การมีทหารนั่งไป สี่ห้า นาย อาจจะไม่เป็นที่น่าสงสัยเท่ากับรถบรรทุกทหารทั้งคันแต่ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาพลอตลงบนแผนที่นะ
อืม
เราจะเห็นเลยว่ารถกระบะแต่ละคันที่ดูเหมือนวิ่งไปคนละทิศคนละทางเนี่ย แท้จริงแล้วกำลังมุ่งหน้าไปรวมกันที่ฐานปฏิบัติการสำคัญบริเวณแนวหน้านั่นเองครับ
เป็นวิธีการระดมพลที่ฉลาดแล้วก็แนบเนียนขึ้นมากเลยนะคะ
ครับทำให้ประเมินขนาดของการเสริมกำลังได้ยากขึ้นเยอะเลย
แล้วยังมีอีกภาพหนึ่งที่สื่ออารมณ์ได้ดีมาก คือภาพทหารหลายคนกำลังช่วยกันเข็นมอเตอร์ไซค์ที่บรรทุกของหนักๆขึ้นเนินที่ชันมาก
ภาพนั้นบอกเราสองอย่างครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะส่งเสบียงไปให้ถึงทุกฐานที่มั่น ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ซึ่งหมายความว่าเขาไม่มีแผนที่จะถอนกำลังออกจากพื้นที่เหล่านั้นง่าย ๆ และ สอง คือมันสะท้อนถึงกำลังใจและความมุ่งมั่นของทหารระดับปฏิบัติการ
อืม
ซึ่งก็นำเราไปสู่ข้อมูลชุดสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดีย
ใช่เลยค่ะ พวกโพสต์ต่างๆ ที่ทหารฝ่ายนั้นเอามาลง ทั้งภาพทั้งคลิป พร้อมกับข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความฮึกเหิม อย่างเช่นข้อความที่แปลเป็นไทยได้ว่า มาเต็ม หรือไม่มีคำว่ากลัวอีกต่อไปแล้ว
นี่คือสงครามจิตวิทยาหรือ พี เอส โอ พี เอส ขนาดย่อมๆเลยครับ
ค่ะ
มันมีเป้าหมายสองทาง อย่างแรกคือการสื่อสารกันเองภายใน เพื่อปลุกขวัญและกำลังใจของพวกเดียวกัน แต่เป้าหมายที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการส่งสารมาถึงฝั่งเราครับ
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าบางทีการแสดงออกว่าเข้มแข็งมากๆแบบนี้ มันอาจจะเป็นการกลบเกลื่อนความอ่อนแอหรือเปล่า
โอ้
เหมือนคนที่ต้องตะโกนบอกใครๆว่าตัวเองไม่กลัวจริงๆแล้วอาจจะกลัวที่สุดก็ได้ การที่ต้องโพสอะไรแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนว่าขวัญกำลังใจจริงๆไม่ได้ดีเหมือนที่แสดงออกหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าคิดมากครับ และมีความเป็นไปได้สูงทีเดียว
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน คือเป็นการฉายภาพของความเข้มแข็งที่เขาอยากให้เป็น ซึ่งอาจจะทั้งเพื่อข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม และเพื่อโน้มน้าวใจตัวเองไปพร้อมๆกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าเจตนาที่แท้จริงจะเป็นอะไร ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนฝั่งเรา มันคือเรื่องจริง
อืม
มันสร้างความหวาดระแวงและความไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้นครับ
ข้อความท้าทาย นี่มันคือสถานการณ์ที่เรียกว่าปากว่าตาขยิบของจริงเลย
ถูกต้องครับ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามถึงความจริงใจของข้อตกลงทั้งหมด และมันก็ยิ่งตอกย้ำทฤษฎีที่หลายคนกังวลมาตลอดว่า การหยุดยิงเป็นเพียงแค่การซื้อเวลา
ซื้อเวลา
ใช่ครับ ซื้อเวลาเพื่อให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสจัดทัพและเตรียมความพร้อมใหม่เท่านั้นเอง
เอาล่ะค่ะ ถ้าเราจะสรุปภาพรวมทั้งหมดจากข้อมูลที่ได้คุยกันมา มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า แม้ภายนอกจะดูเงียบสงบ แต่เบื้องหลังนั้นมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้น การหยุดยิงครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อสันติภาพ แต่ถูกใช้เป็นช่วงเวลาแห่งการยกระดับกองทัพอย่างเต็มรูปแบบ
ใช่ครับ พวกเขากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่กองทัพที่ใช้อาวุธและยุทธวิธีแบบตะวันตก มีการลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ด้วยวิธีที่แนบเนียนขึ้น และใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในสงครามจิตวิทยา
ค่ะ
แย้งในรอบต่อไป และตั้งใจว่าจะต้องเป็นความขัดแย้งในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมด้วย
ดังนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นแก่นสำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้ ก็คือ เพื่อนบ้านของเราไม่ได้แค่เตรียมตัวที่จะสู้ในสงครามครั้งเก่าอีกรอบ แต่พวกเขากำลังเตรียมตัวอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะสู้ในสงครามครั้งใหม่
ครับ
ในรูปแบบที่เขาเชื่อว่าจะสามารถเป็นฝ่ายชนะได้ในครั้งนี้
นั่นคือบทสรุปที่ตรงประเด็นที่สุดครับ ทุกการเคลื่อนไหวที่เราเห็นล้วนชี้ไปในทิศทางนั้น
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะว่า เมื่อหลักฐานทั้งหมดมันชี้ชัดว่า อีกฝ่ายมองข้อตกลงสันติภาพเป็นเพียงเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ เพื่อเตรียมการรบครั้งต่อไปแบบนี้แล้ว เราจะยังสามารถเชื่อมั่นในคำพูดหรือข้อตกลงใด ๆ ได้อีกหรือไม่ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ใครกันที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนเงินทุนมหาศาลที่ใช้ในการยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่นี้
อืม
คำถามนี้น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่เราต้องค้นหาคำตอบกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกกับเรา
ยินดีครับ
และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามข่าวไทยประเทศ สองสี่เจ็ด ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์ที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ